ดูสิคะ ขนาดดอกไม้อะแบบเดียวกันต้นเดียวกันนะคะ ยังมีดอกคนละแบบเลย ผู้หญิงเราก็เหมือนกันค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคนใช่ไหมบางคนปจดมาดี บางคนมีตกขาวบางคนมีอาการน้องสาว บางคนแบบ ท้องยงท้องยากตั้งครรภ์ยากอะไรอย่างนี้นะคะ เราควรที่จะดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าค่อยๆ ปรับกันไปนะคะ จะแนะนำวันนี้นะเป็นชาแดงบ้านคุณยายตัวนี้นะคะ 1 กล่องมี 20 ซองนะคะ จะเป็นสมุนไพรค่ะ มีอย.ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นสมุนไพรที่เขาแบบมาในรูปแบบของชานะคะ แกะข้างในคือจะเป็นแบบนี้ แล้วมาในรูปแบบของชาเป็นซองแบบนี้นะคะ ในนี้จะมีสมุนไพร 20 เออไม่ใช่เธอ 10 ชนิด ถ้า2ซองก็คือ 20 ค่ะ ถ้าซองเดียวก็คือ 10 <laughs> ก็จะช่วยให้ปจดของเรามาดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องวัยทองด้วยนะจ๊ะ ใครที่มีอาการวัยทองร้อนๆวุบๆวับๆนะคะ เป็นวัยทองใช่ไหมเขาจะขาดฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ตัวเนี้ยจะเติมฮอร์โมนเพศหญิงทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงของเราอะค่ะ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คือแบบเรื่องดูแลสุขภาพอะทุกคนเรื่องผู้หญิงอะเราจะดูแลแค่วันสองวันแล้วให้มันกลับมาเป็นปกติเหมือนยาปฏิชีวนะอะมันก็ไม่ได้ค่อยๆดูแลนะคะ ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการทาน ตัวนี้เสริมไปด้วยเพื่อทำให้สุขภาพของเราของผู้หญิงเราอะแข็งแรงขึ้นนะจ๊ะ เหมือนดอกไม้เห็นไหมดอกไม้ยังไม่เหมือนกันเลย ในตะกร้าได้เลยนะคะ